หนาวมากๆเลยนะครับก็มาดามก็ตื่นขึ้นมาปุ๊บมาดามก็บอกว่าคุณหมอสุนิลอยากจะกินไก่ทอดยามาจังนะครับของที่นี่เรามาดูว่าร้านไก่ทอดที่นี่ขึ้นชื่อยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับถ้าเราจะดูจากป้ายนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวร้านของที่นี่เนี่ยนะฮะจะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเมอร์เคลนะครับแค่เดินประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเขาบอกว่าเป็นไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เราจะกินกันที่นี่เสร็จปุ๊บหลังจากนี้โปรเจกต์ก็คือเขามีสาขาที่ประเทศไทยด้วยผมก็จะไปกินที่สาขาที่ประเทศไทยด้วยเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าที่ไหนอร่อยกว่าตามคุณหมอมาเลยครับ โย่ ตอนนี้นะครับคุณหมอก็เข้ามาในร้านแล้วโอ้โหคนอ่ะแน่นมากเขาบอกคุณหมอว่าต้องรอประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ในร้านเนี่ยนะครับแปลกมากเลยเขาจะมีโซนหลายๆโซนแยกเป็นโซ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 นนี้สูบบุหรี่ไฟฟ้าโซนนี้สูบบุหรี่อย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีอย่างนี้ด้วยแต่เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันคือว่ามันคืออะไร โย่ โย่ ก็นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในร้านอาหารแล้วได้ที่นั่งปุ๊บใช้เวลาในการสั่งไก่นะผมว่าไม่ถึงห้านาทีเองไก่ก็มาเลยโอ้โหเสียงในร้านจะอาจจะดังกันนิดหนึ่งนะครับคุณหมอก็ขออนุญาตไม่รอลีลาขอชิมเลย
อืม อร่อย
มันมีความเค็มนิดนึงแล้วก็ มีส่วนผสมของสมุนไพรนิดนึงซึ่งจะทำให้ไก่ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะฮะ เจ้าของร้านเขาเดินมาบอกคุณหมอสุนิลว่าไก่เนี่ยคุณหมอสุนิลสามารถกินได้ทั้งกระดูกเลยเดี๋ยวจัดไปนะครับเรามากินกันที่นี่หลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับที่กรุงเทพกันนะครับเยอะ โอเคเมนูต่อไปมาดูนะครับเขาเรียกว่าอสุจิปลา ใครจะป้าบอกกินอสุจิปลา ใครจะป้าบอกกินอสุจิปลา อร่อย เดี๋ยวต่อให้ดูอีกเมนูหนึ่งเลย ร้านนี้กับข้าวมาเร็วมาก นี่นะครับครีบปลากระเบนครีบกับปลากระเบนเนี่ยนะ ที่บ้านเรานะมันมักจะทอดมาแข็งๆแต่ที่นี่จะนุ่มมาก นุ่มจริงๆด้วยอันนี้เป็นหมูหมูปิ้งนะครับหมูปิ้งของเขาดูสิครับเหมือนหน้าตาเหมือนอะไรก็ไม่รู้พวกคุณลองไปคิดเอาเองแล้วกัน ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ ว่า อาหารที่นี่ไม่แพ้อาหารในโรงแรมห้าดาว
ช่วงหมอสุนิลมีสาระ
คนเราเนี่ยนะเราไปเที่ยวเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปกินห้าดาวหกดาวอะไรประจำคุณหมอสุนิลเป็นคนที่ติดดินมากเดินไปตามซอกตามซอยมีอะไรน่ากินคุณหมอสุนิลตะลุยกินอย่างเดียวกับมาดามเดี๋ยวถามมาดามหน่อยว่าอาหารเป็นไงวันนี้
อาหารอร่อยมากเลยไอชอบชอบมากโย่
และชอบอะไรมากที่สุด
ไก่ทอด
ชอบไก่ทอด
ชอบ
และไก่สู้สู้ไก่ทอดที่เชียงรายได้ไหม
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เห็นไหม่
ใช
มาดามเป็นคนรักเชียงราย
ใช่
พูดเอาใจคนเชียงรายหรือเปล่าเนี่ย
เจ้า
เจ้าอ่าโอเคเยี่ยม โย่ นี่นะครับมาดามก็แอบสั่งเมนูที่เป็นเมนูโปรดของผมความจริงตอนแรกเนี่ยเราจะไปอีกร้านหนึ่งเพื่อที่จะไปกินปลาตาเดียวทอดนะครับไม่ใช่ทอดย่างนะครับแต่จังหวะร้านนั้นคิวยาวมากก็เลยแอบมากินร้านนี้ดูนะครับโอ้โห เป็นปลาตาเดียวที่ผมทานครั้งแรกในญี่ปุ่นที่มันมีกลิ่นหอมมากมันมีกลิ่นคล้ายๆปลาทูนะฮะนิดนึงแต่ไม่ได้แรงเหมือนปลาทูบ้านเราที่เรากินกับน้ำพริกกะปินะฮะที่นี่บีบมะนาวแล้วก็ทานกันทันทีเลยก็คุณหมอสุนิลก็แนะนำปลาตาเดียวนะครับเมนูกินสบายๆคืนนี้ยังยาวนานพรุ่งนี้บินกลับประเทศไทยแล้วโย โย ก็ คำบายทุกคนนะครับ เอฟ ซี คุณหมอสุนิลก็ เป็นมื้อของร้านอาหารไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่นที่อร่อยสุดๆร้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าวันไหนคุณหมอสุนิลว่างแล้วก็จะไปทดลองที่ที่ซอยสามสิบเก้าสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับว่ามัน เป็นยังไงหลังจากนี้คุณหมอสุนิลจะขออนุญาตไปบึ้ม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 ยองโยยองยองยองโยนะครับ โย โยทุกคนนะครับก็อันนี้เป็นภาคสองนะครับหลังจากที่เราไปกินไก่ทอดที่ญี่ปุ่นมาจะมาเปรียบเทียบกันชี้ อันนี้พี่สาวหมอสุนิลนะชี้ชี้วันนี้ร้านนี้ร้านอะไร
ยามาจัง
ยามาจังเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายามาจังที่ไทยกับที่ญี่ปุ่นอะไรจะอร่อยกว่ากันโย่ โย่ มาดูกันนะครับตอนที่เราไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนังไก่เนี่ยมันจะมาเป็นชิ้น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 แต่ของที่เมืองไทยเนี่ยมาเป็นเหมือนลูกชิ้นเฮ้ยทำไมมันมาเหมือนลูกชิ้นเดี๋ยวผมจะดูให้ดู มันกรอบครับแล้วคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนิดนึง มีกลิ่นหอมของวาซาบิสักนิดนึงผมว่าผ่านนะแต่ยังไม่ขอเปรียบเทียบนะว่าอะไรที่ญี่ปุ่นดีหรืออะไรที่เมืองไทยดีณตอนนี้ผมให้เท่ากันเดี๋ยวมาดูรายการต่อไปย่อ ก็ทุกคนนะครับมาเจอร้านไก่ทอดพอดีถามหมอนะปกติไก่ทอดที่ผมชอบเนี่ยจะอยู่ที่สมุยของคุณป้าอะไรจำไม่ได้นะ
อีกส่วนหนึ่ง
รัตนา
มึงไม่ต้องมาเรียกกูนะ
ครับแต่พี่สุชาติเขาจะพาไปทานก็ถึงเวลากินแล้วยังจะได้พิสูจน์ว่าของไทยกับของซัปโปโรเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่าหรือมันต่างกันหรือเปล่ามันอร่อยหรือเปล่าหรือมันมีรสชาติยังไง ขอโทษนะครับ ผมยกนิ้วให้ประเทศไทยครับของไทยเราอร่อยกว่ากลิ่นรสชาติ ความหอมคล้ายเคียงกันแต่ไก่บ้านเรานี่ผมว่ามัน อร่อยที่สุดนะครับก็คุณหมอสุนิลเดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะโย่ โย่ ก็นะครับ สิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นมีแล้วก็เมืองไทยมีเหมือนกันคือไอ้กะละมังเนี่ยนะฮะเอาไว้ใส่ใส่อะไรก็ได้ใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้นะฮะใส่ใส่ใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้เรามาทานไก่อีกแบบหนึ่งแต่ไก่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้เจอที่ซัปโปโร เขาเรียกว่าไก่ทอดซอสดำเฮ้ยไม่ใช่ไก่ทอดซอสดำ อร่อยมากเพราะว่าอร่อยกว่าตัว signature ของเขาอีกอันนี้มันเหมือนมันมีมันมีมัน juicy ฮะมันมีความเป็นน้ำมันแบบอร่อย คุณหมอช่วยขอกินแบบเงียบๆไม่อยู่ในกล้องได้ป่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยว ก็อันนี้เขาเรียกว่าสลัดยามาจังนะครับคุณหมอสุนิลก็เป็นคนปกติไม่ชอบกินผักอยู่แล้วนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆพี่สาวสั่งมาให้ก็ขอซวยสักหน่อยนะครับ มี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 ซอสอยู่ข้างๆนะครับเป็น creamy sauce นะฮะ ตักเออตักยากหน่อยอ่ะเอาได้แล้วติดแล้วติดแล้ว ผมว่าร้านอาหารอิตาลีอายอ่ะ ร้านอาหารอิตาลีที่อยู่ทั่วโลกต้องอายกับสลัดญี่ปุ่นนะครับงานนี้ยามาจังสลัดนี้สุดสุดตีนนะครับสุดตีนของหมอสุนิลแปลว่าอร่อยนะครับ เอานะครับมากินกันต่อนะครับนี่ปลากระเบนปลากระเบนในตัวจริงเป็นยังไงคุณหมอสุนิลก็ไม่เคยเห็นนะครับก็ต้องชิมกับมายองเนสแล้วก็ซอสพริกผมไม่รู้เหมือนกันว่ารายการนี้เราได้กินที่ญี่ปุ่นเปล่าแต่มันก็จำกันไม่ได้แล้วนะครับยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปเลยขอกินก่อนแล้วกัน มันเหนียวนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่มีฟันแข็งแรงคราวนี้ผมจะพูดได้เลยนะครับว่าถ้าคุณจะมีฟันแข็งแรงได้นะผมไม่โฆษณานะคุณต้องไปหาใคร โย่ ก็สุดท้ายหรือไม่สุดท้ายยังไม่รู้นะครับตอนนี้ก็จะจะเริ่มใกล้เที่ยงคืนแล้วใกล้ร้านจะปิดแล้วมาดามสั่งมาเลยยากิโซบะบะบะมาลองชิมดูนะครับว่าของที่นี่กับที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงแล้วจำไม่ได้นะญี่ปุ่นได้กินได้เปล่า เส้นมันนุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของซีอิ๊ว คือหมอพูดได้เลยว่ามันไม่เหมือนยากิโซบะที่จะเป็นในร้านอาหารญี่ปุ่นธรรมดาที่เราเจอกันในกรุงเทพอ่ะแล้วก็ราคาไม่แพงอ่ะผมว่าทุกคนนะครับใครอยากจะมากินที่ร้านยามาจังเนี่ยผมแนะนำได้เลยว่ามาได้เลยนี่นะ ปูจ้าชี้ชี้นี่พี่สาวหมอสุนิลนะสรุปอันนี้ร้านอะไร
ยามาจัง
ยามาจัง
ยามาจังอร่อยมาก
อร่อยมา ก
ที่ที่ไหนอร่อยกว่า
ที่นี่อร่อยกว่า
ประเทศไทยอร่อยกว่า
ไอคิดว่าเท่ากัน
อร่อยสุด
เขามียามาจังกะเพราไก่เปล่า
ไม่มี
ไม่มีอ่ะอันนี้เลย
เหมือนญี่ปุ่นเลย
กะเพราไก่ต้องไปกินปากซอย
ใช่ค่ะ
<laughs> ปากซอยโอเค แล้วก็ตกลงไม่ไปไม่ไม่ไม่ไปญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
ไปที่นี่อร่อยสุด
โอเคอยู่ที่นี่เลย
ไปว่าไปญี่ปุ่นเปล่า
ไม่ไป
แน่ใจ
ไปไป
แน่ใจ
<laughs> คนหนึ่งไปคนหนึ่งไม่ไปนะครับ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้
ก็เดี๋ยวขอปิดคลิปกันที่ตรงนี้นะครับก็คุณหมอสุนิลบอกได้เลยว่าสนุกที่สุดที่ไหนก็ช่างก็สู้ประเทศไทยไม่ได้หรอก ก็นี่นะครับจบแต่ไม่จบมันคาใจมันก็เป็นปัญหาคาใจของหมอสุนิลว่าจะกินอีกหรือไม่กินอีกกินดีกว่า
อืม อร่อย
ก็มันอร่อยอ่ะยามาจัง ยามาจังกูมาจังยามาจังกูมาจัง ชอบมากเลยครับร้านนี้ครับคุณหมอสุนิล อร่อยครับบอกทุกคนเลยนะครับว่าร้านนี้อยู่สุขุมวิทซอยสามสิบเก้านะครับเข้ามาครึ่งซอยอยู่ขวามือหากันให้เจอแล้วกันหาไม่เจอถามหาใครถามหาหมอสุนิลแล้วเดี๋ยวหมอสุนิลจะบอกให้นะครับย่า หนาวจะตายอยู่แล้วปูจ้าก็ไม่สนใจบ้าง หนาวจะตายอยู่แล้วไม่มีใครมานอนข้างๆ